สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันครับเริ่มจากอันดับแรกวันนี้ผมใช้เป็นหมูสามชั้นนะครับแล้วก็จะมีหอมแดงซอยมีต้นหอมซอยนะครับถั่วงอกนะครับ เส้นก็จะเป็นเส้นเล็กนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นตัว พริกป่นกับตัว เต้าเจี้ยวนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัว น้ำซอสมะขามของผมนะครับก็จะมีน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็ตัว น้ำมะขามเปียกแค่นั้นนะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำขายที่ร้านนะครับ สามารถนำไปทำตามได้เลยนะครับตั้งกระทะนะแล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ เจียวนะครับให้น้ำมันเขาออกมาสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับหลังจากเจียวไปเรื่อยๆนะเห็นไหมผมไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะครับเป็นน้ำมันจากตัว หมูออกมาเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือเป็นเทคนิคนะครับที่จะทำให้ผัดหมี่โคราชอร่อยนั่นเองนะครับจากนั้น ใส่หอมแดงลงไปผัดนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีกลิ่นตัวน้ำมันหมูนะครับนะตัวหอมแดงเนี่ยจะช่วยให้ตัวน้ำมันหมูเนี่ยมันมีกลิ่นหอมขึ้นแล้วก็รสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ หอมมากนะครับเห็นไหม หอมขึ้นมาเลยนะครับจากนั้นใส่เต้าเจี้ยวนะครับลงไปนะครับ นี่ก็ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ จากนั้นนะครับให้เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อย แบบนี้ นะครับ จากนั้นผมจะเติมซีอิ๊วดำนะครับเป็นซีอิ๊วดำหวานนะให้สีสันเขาเนี่ยสวยขึ้นนะครับจากนั้น เติมน้ำปลานะครับนิดหน่อย แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ จากนั้นผมจะใส่ พริกป่นลงไป นะครับตามด้วยเส้นนะครับ ผัดให้เข้ากันก่อนนะครับเดี๋ยวตัว เส้นเขาเนี่ยจะดูดน้ำเข้าไปนะครับ ขั้นตอนนี้นะค่อยๆใส่น้ำนะครับ ผัดให้เส้นเขานุ่มนิดนึงนะครับ นี่นะ เพราะว่าถ้าเราผัดเส้นไม่สุกนะครับ เดี๋ยวพอเราใส่ตัวน้ำซอสมะขามที่เราไอ้นี่ลงไปเนี่ยมันจะทำให้เส้นแข็งทันทีนะครับ เพราะว่าน้ำตาลมันจะไปรัดเพราะฉะนั้นเราผัดให้เส้นเขานุ่มนิดนึงนะครับ พอเส้นนุ่มนะครับใส่ตัวซอสนะครับของเราลงไปนะครับ นี่นะครับผัดให้แห้งนะแล้วก็ปิดท้ายด้วยนะครับต้นหอมกับตัว ถั่วงอกนะครับง่ายไหม นี่ง่ายมากนะครับจะผัดขายตลาดนัดนะครับใช้สูตรนี้ได้เลยนะง่ายมาก นะครับ ถ้าใครไม่ชอบหมูสามชั้นนะครับจะใช้เป็นตัวหมูเนื้อแดงหมูอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เลย นี่นะครับ เห็นไหม นี่ใครสนใจกระทะนะครับทักมาซื้อในเพจได้นะนี่ขนาดผัดเส้นเล็กนะครับเห็นไหมลื่นๆเลย นะครับแต่ว่าก็ต้องคนใช้เป็นนิดนึงนะครับ นี่แบบนี้เดี๋ยวไปจัดจานกันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับผัดหมี่โคราชใส่หมูสามชั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะครับ เส้นแบบว่า เหนียวนุ่มนะครับ เวลาชิมก็ต้องเวลากินก็ต้องกินกับหมูสามชั้นด้วยนะครับนะ ใครชอบแบบหมูสามชั้นแห้งๆกว่านี้ก็เจียวเพิ่มได้เนาะ นี่ชิมเลยนะครับ เส้นเหนียวนุ่มมาก บอกว่า ตัวเส้นเนี่ยมีความเหนียวนุ่มนะครับรสชาติจะมีความแบบ หอมๆมีความ หวานๆเค็มๆเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับกินกับตัวถั่วงอกเนี่ยก็จะรสชาติพอดีกินกับหมูสามชั้นที่มีความแบบ มันๆนิดนึงโอ้โหลงตัวมากนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่สามารถทำกินก็ง่ายทำขายก็ได้นะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมอบให้นะครับ